ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม มาสด้า ที ที ศรีสะเกษวันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับจะพาไปดู มาสด้า สอง หนึ่งจุดสาม นะครับรุ่นพิเศษรุ่น Cab Pop นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่านะครับเราไปชมตัวรถพร้อมกัน ไป วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับจะพามาชม มาสด้า สอง รุ่นพิเศษ รุ่น Cab Pop นั่นเอง สีนี้นะครับสีใหม่ Deep Crystal Blue หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ดูดูจะออกน้ำเงินก็ไม่ปานนะครับ จะออกสีแบบสีเทาก็ไม่ปานนะครับ มันก้ำกึ่งเนาะผมดู รถคันนี้นะครับ ตกแต่งพิเศษจะมีสติกเกอร์คาดแล้วก็หลังคาสีขาวนั่นเอง แล้วก็กระจกสีเทาๆนะครับ ไม่ขาวนะ มันจะออกแบบเทาๆเหมือนสีล้อนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นแบบ New Wave Design นะครับ เราไปดูตัวรถกัน นี่เป็นแบบไหนนะครับ ท่านผู้ชม กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็แถบเหลืองนะ โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ สติกเกอร์คาดนะครับ จะขึ้นมาจากด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ด้านบนแบบนี้ นี่ มีคำว่า Mazda นะครับ แล้วก็สติกเกอร์คาดไป สอดรับกับหลังคาสีขาวนะทำให้รถนะครับมีความเท่นะครับ สปอร์ต นี่ ระบบความปลอดภัยนะครับ Advanced Smart City Brake Support นะครับ ให้มาเลย ตั้งแต่รุ่น สี่ รุ่นนี้นะครับ ก็คือเอารุ่น สี่ นะ มาตกแต่งพิเศษ ลูกค้านะครับ ซื้อไปได้ไม่เหมือนใครแน่นอน ดาวนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ของแถมจัดเต็มอ่าลูกค้านะครับ ได้ของแท้จากโรงงานเลย ไม่ต้องตกแต่งอุปกรณ์เพิ่ม คันนี้ เพราะว่าตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ล้อนะครับล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมยางดันรอบนี่ มันจะออกเหมือนสีขาวเซรามิกนะ ผมดูดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงกระจก เหมือนสีขาวเซรามิกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ให้ความเท่สปอร์ตบึกนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ ระบบกระจกนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่ ระบบกุญแจก็ smart keyless นะครับท่านผู้ชม ทรงห้าประตูนะ ด้านหลังนะครับก็มาในล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ฝาครอบแบบนี้นะครับ นี่ ครีบฉลามนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ หลังคานะครับ wrap สีขาวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเหมือน Kevlar สีขาวนะครับ ด้านล่างนะครับ มีคนถามว่ามันทำสีมาด้วยไหมนะครับ ด้านล่างก็คือเป็นสีมาตรฐานจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำสีมาแล้วก็มา wrap อ่า Kevlar นะครับ นี่สวยงามมาก ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านบน ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์คาดแบบนี้นะครับ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีมาให้จากโรงงาน นี่ มีแถบเหลืองนะครับ บ่งบอกถึงความเป็น New Wave Design สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นของแท้จาก Mazda นะครับ มันก็จะทนทานกว่าอยู่แล้วนะครับ Mazda แล้วก็คาดลงมานะครับทำให้รถนะครับ มันดูเท่ ถูกใจวัยรุ่นนะครับท่านผู้ชม นี่ ลูกค้านะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนดอกเบี้ยนะครับ จะเป็นดอกเบี้ยพนักงานเงินเดือนประจำหรือว่าข้าราชการนะครับ จะสามารถดาวน์ต่ำได้ แต่ถ้าลูกค้างบดาวน์ไม่ถึงนะครับ ก็สามารถทำดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ย kickback ให้ อ่า เพราะว่ามันจะต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ละธนาคารแต่ละไฟแนนซ์ก็ถือว่าเท่นะครับท่านผู้ชม ลูกค้าซื้อไปนะครับ วิ่งบนท้องถนนนะครับ ไม่เหมือนใคร ใครก็ไม่เหมือนคุณนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ มาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ก็จะเหมือนกับรุ่น C นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันหน่อย เนาะจะได้ถ่ายได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นี่พวงมาลัยนะครับ multifunction ยังไม่หุ้มหนังนะครับ ยังไม่มี cruise control ไม่มีหน้าจอแสดงการขับขี่ด้านบนนะ นี่ แต่ว่ามีปุ่มรับสายวางสายให้นะครับ ท่านผู้ชม เป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้า จอกลางนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับ คอนโซลหน้านะครับ เป็นสีดำนะ จะไม่เหมือนสีเดียวกันกับตัวรถเหมือนสีฟ้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงช่องแอร์นะครับ จะเป็นเหมือนสีขาวเซรามิก นี่ ทำให้รถนะครับมีความเท่มากในช่องแอร์นะ แอร์อัตโนมัตินะครับ Wireless Charger ยังไม่มีให้นะครับรุ่นนี้นี่ เกียร์ออโต้หก speed นะครับ แล้วก็สปอร์ตมีให้ปุ่ม Center Commander นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้ สองตำแหน่งนะครับ ช่องเก็บของนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ หมอนวางศีรษะทุกตำแหน่งนะ มีให้พร้อมเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง นี่ ด้านข้างก็จะเป็นผ้านะครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นผ้าด้านบนเป็นหนังสีดำนะครับ เบาะสามารถพับแยกได้หกสิบ สี่สิบ นี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ มาดูด้านหน้ากันหน่อยเป็นเบาะแบบไหน นี่ ก็เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ ในรุ่นนี้เพราะว่ามันจะเทียบเท่ากับรุ่น สี่ ถ้าลูกค้านะครับต้องการเบาะปรับไฟฟ้าก็แนะนำเป็นรุ่น S นะครับ สปอร์ตนั่นเอง จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าก็ Wireless Charger นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังรุ่นนั้น cruise control มีให้ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะเทียบเท่ากับรุ่น C นั่นเอง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์วให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า เก้าสิบสาม ตัว และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลย เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ แรงและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ที่แรงและก็ประหยัดน้ำมัน อ่า นะครับท่านผู้ชม ฝาครอบเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่าจะถูกตัดออกไปนะครับ ในรุ่นนี้จะยังไม่มี แต่ถ้าลูกค้านะครับ ต้องการซื้อเพิ่มก็สามารถจัดให้ได้ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ เติมตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แบตเตอรี่นะครับทางด้านนี้กล่องฟิวส์กล่องอากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำหม้อน้ำนะครับ จะมี low กับ full นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้สีขาวนี่ อันนี้ก็ไม่ปัดน้ำฝนนะ ตรงนี้ ก็ถือว่าการจัดวางตำแหน่งเครื่องนี่ถือว่าได้ลงตัวเลยนะครับ เพราะว่าสวยงามมาก จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะเพราะว่ารถคันนี้นะครับ ยังไม่ตกแต่งอุปกรณ์นะครับ ไว้ให้ขายได้ก่อนนะครับ แล้วก็ตกแต่งอุปกรณ์นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับ จะมาจัดเต็มให้เลย ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ